สนับสนุนโดย AIS.
มองเห็นทางแก้หรือมองเห็นทางที่ดีขึ้นไหม
มันก็ต้องช่วยกัน
ผมเดาว่าก็ต้องกลับไปหาคำว่าครอบครัวอีกแล้วใช่ไหม
มันก็ต้องฮะผมว่าคงต้องช่วยกันดูแลเพราะว่ามัน เหมือนกับว่าเทคโนโลยีมันครอบงำเราเสียเหลือเกิน มันกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่า
แล้วมันห้ามไม่ได้แล้วด้วยนะ
มันห้ามไม่ได้ มันกลายเป็นว่าเราน่าจะใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้เป็นลูกน้องเรา ให้เป็นผู้ช่วยเรา เอาเทคโนโลยีต่างๆให้
จำไว้นะเราคือนายมันคือบ่าว
มันทำให้เรา ใช่
เราใช้มันนะ
ทำให้มันชีวิตเราสะดวกขึ้นเร็วขึ้น
พอไปสักพัก
แต่สักพักมันครอบงำชีวิตเรา พอขาดมันปุ๊บ
ตาย
สัญญาณ Wi-Fi ขาดปุ๊บโอ้โหชีวิต <laughs> สัญญาณ 3G ไม่มานี่โอ้ยชักกระเดว มันก็กลายเป็นมันเป็นนายเราแล้ว มันจิกหัวเราอยู่ แกขาดฉันไม่ได้แกขาดฉันนี่แกเสร็จ
จริงนะ แล้วนิสัยเราก็จะคล้อยตามมัน
ใช่
เพราะเราอยู่กับมันมากกว่าพ่อแม่เราอีก
ใช่ครับ
เราฟังมันมากกว่าพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์หรือรุ่นพี่หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วง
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 มองสังคมของการเป็นผู้ให้หรือการเป็นผู้รับของสังคมไทยวันนี้ยังไงครับ เห็นคุณก้องพยายามจะเป็นทั้งสองอย่างใช่ไหมเราเป็นฝ่ายได้รับแล้วเราก็พยายามจะให้ด้วยมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ใช่ ใช่ ครับ นิสัยคนไทยเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจดีขี้สงสาร แล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ตลอดเวลาถ้ามีใครมาให้ช่วยเหลืออะไร เนี่ยเดี๋ยวอย่างเหตุการณ์ไม่ว่าจะเนปาลแผ่นดินไหวญี่ปุ่นโดนสึนามิหรืออะไรก็ตาม
ครับ
คนไทยเนี่ยโอ้โฮช่วยกันแบบว่าน่ารักมากอะ
เรามีทุนแล้วนะต้นทุนเราดีเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยการหลอกลวงหรือการทำให้สับสนเนี่ยมันทำให้มันบั่นทอนจากคนที่อยากช่วยบางทีก็เนี่ยช่วยแล้วก็โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ ครับ ใช่ อา ใช่ๆ
คุณจะแนะนำอย่างไรถ้ามีคนบอกว่าผมไม่รู้จะไปช่วยใครยังไงผมไม่ได้เป็นเซเลบเหมือนพี่ก้อง ผมเป็นคนธรรมดาผมช่วยไม่ได้เท่าพี่หรอก
ก็จริงๆการ
แต่คอนเซ็ปต์ของเราคือเราพยายามจะบอกว่าทุกคนช่วยได้
ช่วยได้ครับช่วยได้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็อย่างที่ผมจัดงานเนปาลก็ไม่คุณไม่ได้เป็นศิลปินดารานักร้องที่ขึ้นมาบนเวทีคุณก็โอนเงินไป
ครับ
หรือมาดูแล้วก็บริจาคใส่กล่องไปมันก็เท่ากับช่วยแล้ว มันก็แค่นั้นมันก็ช่วยกันได้แล้วเล็กๆก็ถือว่าก็ได้แล้วไม่จำเป็นที่ต้องช่วยให้มันดูใหญ่โตหรือมากมายผมว่าก็ตามกำลังอะตามความสามารถตามเท่าที่เราจะไหวไหวแค่ไหนก็แค่นั้น
ฟูฟ้า
คนละนิดคนละหน่อยมันก็ใหญ่โตเอง
คุณก้องมีความกังวลเหมือนบางคนไหมครับว่าทำเยอะทำดีทำอะไรแล้วเดี๋ยวคนก็อันนี้ไงสร้างภาพอะไรเค
ครับ ก็
ยมีมุมมองด้านนี้บ้างไหมครับ
ถ้าเราตั้งใจดีแล้วอะในใจเราคิดยังไงเรารู้ ไม่ว่าใครจะมาพูดว่าเฮ้ยไอ้นี่มันทำเพื่อสร้างภาพทำเพื่อนู่นเพื่อนี่ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นมุมมองของเขา แต่เราในใจเราคิดยังไงอันนี้สำคัญ
ผมสัมภาษณ์นักแสดง บุคคลนั้นเป็นที่รู้จักหลายคนอยากคิดแบบคุณแต่เขาทำไม่ได้เพราะเป็นคนใจอ่อนทำไมคุณถึงเป็นคนหนักแน่นหมายว่า
ครับ
ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันทำว่าฉันคิดอะไรอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันไปห้ามเธอให้คิดอย่างอื่นไม่ได้เธอคิดไม่ดีกับฉันก็เรื่องของเธอ
ใช่ ใช่ ใช่
ทำไมคุณทำได้ทำไมอ่ะพ่อแม่ปลูกฝังยังไงอ่ะ
ก็ความตั้งใจเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะฮะคืออย่างสมมุติ
แต่บางคนมัน เนี่ยทำดีแล้วมันก็มาด่า <laughs> นึกออกว่าแล้วตัวเองก็เป็นทุกข์อ่ะ
โอ้อันนี้ ก็อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหวใช่อย่าหวั่นไหวก็คือข้างในเราตั้งใจอย่างนี้จริงๆเราก็ทำสิ่งนี้จริงๆแต่ถ้ามีคนแบบเฮ้ยมึงสร้างภาพมึงนู่นนี่นั่นผมว่าก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่ต้องไปเก็บตรงนี้มาคิดอะ
ต้องอย่าหวั่นไหว
เพราะว่าแต่ข้างในเราเป็นแต่ถ้าเกิด
โอ้ถ้าคุณทำได้อย่างนี้นี่คุณตัดความทุกข์ไปมากเลยนะเพราะว่าไม่แบกรับเรื่องของคนอื่น
ใช่ ใช่ครับ แต่ถ้าเราคิดไม่ดีจริงๆเราจะทุกข์
เราจะหวั่นไหวไม่มันรู้ทันเว้ย
มันรู้ได้ไงวะ <laughs> เนี่ยอันนี้เราก็
<laughs>
จะทุกข์แล้ว
อ่า อ่า
แต่ถ้าข้างในเราไม่ได้คิดงั้นจริงๆเราก็จะไม่เป็นไรก็เรื่องของเขาใครจะคิดไง ก็คิดไป เบื้องบนเห็นพี่มีคนจดบันทึกอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห
<laughs>
อันนี้ศาสนาอะไรครับ
พุทธครับ
พุทธเนี่ยนะ
ผมว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอยู่แล้ว
ศรัทธา
อันนี้ผมว่าชัดเจนสุด
ฟังจากคุณนี่คุณมีความทุกข์บ้างไหม
มีสิครับพี่ก็มีอยู่แล้วโอ้ก็เยอะแยะ
เช่น เอาล่าสุดปัจจุบันเนี้ย
งานเยอะงานหนักเกินไป <laughs> ไปนู่นไปนี่ไม่ทันอะไรเงี้ยก็เหนื่อยซะเหลือเกินอะไรเงี้ยครับแต่ก็มองให้มันเป็นดีก็พยายามปลอบใจตัวเอง
จริงเหรอ สมมติมีความทุกข์เรื่องว่างานมันเหนื่อย
อ่า
ไม่มีโอกาสพักผ่อนได้เต็มที่ ทำไงให้ไม่เป็นทุกข์
คนที่เขาตกงานเขาอยากมีงานทำมีตั้งเยอะตั้งแยะเรามีงานทำก็บุญแล้วก็ดีแล้ว
เขาก็อยากมี
เหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อยเป็นไร นอนพักเดี๋ยวก็หาย หามุมดีๆคิดปลอบใจตัวเอง ไอ้มุมที่มันเหนื่อยๆจะได้หายไป
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความทุกข์แบบนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าหามุมดีๆเจอไหม
ใช่
ใช่ไหมฮะคุณหาเจอเพราะคุณทำแบบนี้บ่อยมันต้องฝึกใช่ไหม
ฮะ ต้องฝึกครับต้องฝึกค่อยๆคิดค่อยๆปลอบใจตัวเองค่อยๆ
วิธีคิดแบบนี้
ทุกอย่างมันก็จะ ดีขึ้น
แปลว่าคุณไม่มีทางอยู่ในมิวสิกวิดีโอของนูโวแบบชนกำแพงเปิดฝักบัว ไม่มีฮะชีวิตคุณไม่มีฮะ
ไม่มีไม่
<laughs> ไม่เคยจะ
<laughs> ไม่ขนาด
เพลงอะไรอะที่มีเปิดฝักบัว
<laughs>
นูโวนี่แหละ
โอ้จำไม่ได้แล้วพี่นั่นนะมี
แถวอะไรเลยนั่นแหละมีอะใช่ไหมใช่ไหม คุณไม่
ยุคนั้นวิ่งตากฝน
วิ่งตากฝนวิ่งเอาตัวชนกำแพงอะไม่รู้มันวิ่งทำไม
เสียใจปุ๊บวิ่งออกตากฝนเลย
ใช่ไหมจอนเล่นหรือเปล่า
ไม่รู้ ใช่สงสัยแถวๆนั้น
อันนั้นแหละ
<laughs>
ไม่มีทางเพราะคุณฝึกตัวเองตลอดเวลา
ไม่มี ครับก็บอกตัวเองอบรมตัวเอง
ฮะ คุณเรียนรู้อะไรหรือได้ประโยชน์อะไรจากการทำอะไรต่างๆแล้วได้ให้คนอื่น อะไรที่คุณได้รับกลับมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้ทำต่อกันไป
ได้แน่เลยได้ทันทีเลยคือความสุขความชื่นใจ
ครับ
เวลาให้เนี่ยนะครับให้ปุ๊บได้ปั๊บ คือได้หัวใจที่พองโต ได้ความสุขได้ความอิ่มเอิบ ทันทีเลยและยิ่งเห็นคนที่เราให้ไปเขามีความสุขเนี่ยโอ้โหมันยิ่งแบบ มันหัวใจมันพองโต ฮะ แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยเราได้มาก่อน
อันนี้ได้ชั่ววินาทีนั้นเลยทันที
ได้เลยได้ทันทีและผมเชื่อว่าเดี๋ยวได้อีก เพราะ
เด้งมีเด้งสอง
มีคนจดบันทึกไว้อยู่แล้วเราทำอะไรดีไม่ดีเนี่ย ในฮาร์ดดิสก์เราเนี่ยในจิตเราเนี่ยมันบันทึกไว้อยู่แล้ว กรรมดีกับกรรมไม่ดีมันถูกบันทึกไว้แน่นอนพี่อันนี้หนีไม่รอด
ผมกำลังมองวิธีคิดแบบคุณก้องอยู่ว่า คนหลายคนแบบว่าทำดีปั๊บเนี่ยกูทำแล้วกูไม่เห็นได้อะไรเลย
ได้แน่พี่
ไอ้นั่นไม่เห็นมันทำอะไรเลยมันเจริญขึ้นเจริญขึ้น แต่แปลว่าเขาไปคิดอยากได้นู่นอยากได้นี่จากการทำแต่คุณไม่ได้คิดแบบนั้นคุณเลยไม่ทุกข์
เขาอยาก เขาอยากได้ทันที แต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่มาทันทีพี่มันอาจจะมาในเวลาที่เหมาะสม อย่างสมมุติพี่ดูเคยบริจาคนู่นบริจาคนี่ให้นู่นให้นี่
ครับ ครับ
ในอีก5 ปีข้างหน้าพี่อาจจะอยู่ๆมั่วซื้อลอตเตอรี่ไปถูกหวย มันมากับสิ่งที่พี่ทำไว้แล้ว
ไม่ซื้ออะสิมันไม่เล่นจริงๆ
หรือไม่พี่ก็อาจจะอยู่ๆมีโบนัสจากเจ้านายทุ่มมาให้ก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะ
โอเค
pay back มาเอง ไอ้กรรมไม่ดีก็เหมือนกัน พี่ เคยไปขโมยใครเขาไว้สมมติเคยไปขโมยตังเพื่อนก็
ทำ ไปหลอกโกหกคนไว้อ่ะ
วันหนึ่งพี่อาจจะกระเป๋าตังหายโทรศัพท์หาย
ก็โดนโกหก
รถ
คุณเชื่อในกรรมเก่าและกรรม
มอเตอร์ไซค์เฉี่ยว มันแน่นอนครับอันนี้แน่นอนหนีไม่ได้ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีเพราะฉะนั้นกรรมดีทำไปเถอะยังไงมันก็ต้องมีผลดีกลับมาหาเราสักวันหนึ่ง
กลับมา
กรรมไม่ดีก็ถ้าทำไปเดี๋ยวมันก็ต้องไม่ดีกลับมาแน่นอนอันนี้ 100%
อันนี้เป็นทั้งหลักการทางพุทธศาสนาและอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์สอนเราว่าไม่มีแรงไหนปล่อยไปแล้วหายไป
<laughs>
ปาลูกบอลใส่ผนังไม่มีหายไปยังไงมันต้องเด้ง
มาใช่
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำไปมันจะเด้งมาตอนไหนไม่มีใครรู้แต่มันหายไปไม่ได้
ครับ ครับ หายไปไม่ได้
แม้แต่สสารในโลกทำให้ปากกาแท่งนี้หายไปไม่มีทางคุณเผาก็ได้เป็นความร้อนได้เป็นอะไรสักอย่างไม่มีหายไป
ไม่มี ใช่ครับครับได้แน่นอน
เมื่อมีศรัทธาก็มีความมั่นคง
ครับ
ก็เลยมีความสุข
ครับ
จะฝากบอกใครให้ชวนกันทำอะไรเพื่อสังคมกันไหมครับคุณก้องสุดท้ายครับ
ก็หลายคนถามว่าเวลาจะทำดีทำบุญทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องทำอะไรบ้างบางคนก็จะไปมองเรื่องของการไป
ครับ
พระวัดบริจาคตั้งมูลนิธิอะไรกันเรื่องใหญ่
ครับ
ผมอยากให้เรามองเล็กๆเริ่มทำได้เลย
เล็กไปใหญ่เนาะ
ครับ คือการตันอยู่กับพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้าน
อันที่หนึ่งก่อนเอามองไปรอบตัวอันไหนใกล้สุด
อันที่หนึ่งเลย ใช่อันเนี้ย
พ่อแม่เนี่ย
ทำได้เลย ทำให้พ่อแม่มีความสุขทำให้พ่อแม่มีรอยยิ้ม คุณได้บุญทันที และรับรองว่าบุญนี้กลับมาหาคุณแน่นอนพ่อแม่ก็คือพระที่บ้านนี่แหละครับ ไม่ต้องไปคิดการไกลว่าฉันจะทำบุญทำดีได้ยังไง คิดแค่ง่ายๆเลยพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องคนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยถ้าทำให้เขามีความสุขได้ด้วยวิธีไหนก็ตาม
ครับ
ทำไปเถอะ
เนาะ
ครับ
แล้วจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ไกลตัวไม่ได้ยากเลยการทำดีเนี่ย
ไม่ได้ ใช่ใช่ครับ
มีรออยู่แล้วรอบๆเรา
มีรออยู่แล้วใช่ครับ
ชัดเจนครับขอบคุณครับแรงบันดาลใจจากคุณก้องแล้วก็เชื่อว่าเราคงจะได้เห็นผลงานของเขาต่อไปอีกทั้งด้านดนตรีทั้งด้านการแสดงแต่
ครับ ครับผม ใช่
ตอนนี้ขอฝากนะครับหนังสือชื่อ Real Kong
ฮะ
โอ้โหนี่หน้าเอาหน้าตอนอายุ18มาลงป่ะเนี่ย อะไรมันจะใส
นี่ไม่นานนี้เลยครับ
มันจะใสได้ขนาดนี้
เดี๋ยวนี้เขามี CG ครับพี่
อ๋อเหรอ ไปหาซื้อได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณก้องที่ท่านชื่นชอบตั้งแต่วัยเด็กจนโตเลย
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับว่าเป็นมายังไงแล้วก็รายได้มอบให้มูลนิธิเกี่ยวกับเด็ก
ก็ใช่ฮะก็เวลาอย่างสำนักพิมพ์เขาขายเขาก็ได้มาเท่าไหร่เขาส่งเงินมาให้ผม
ครับ ครับ
ผมก็จะเก็บไว้ในแบงก์
ครับ
เป็นส่วนนี้ว่าเงินมีเท่านี้แล้วก็มีใครมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวอะไรบางทีสุนัขเดือดร้อนอาหารหมาก็มีซื้อไปให้เหมือนกันก็จะมีเก็บไว้ตรงนี้ครับครับ
ครับ ก็เอาไปส่ง ก็เอาไปลง แยกไว้ต่างหาก
แยกไว้ครับ
ฮะก็ฝากหนังสือดีๆไว้อีกเล่มหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับคุณก้องครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับพี่ดูครับคัรับ
บ ก่อนพักสักครู่แล้วเดี๋ยวจะมาพบกับคอลัมนิสต์ของเรานะครับมีข่าวฝากอันนี้ก็เรื่องทำดีเลยครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ขอเชิญร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษากับโครงการอักษรศิลป์เพื่อน้องโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจุฬาธรรมศาสตร์โดยการบริจาคสมทบทุนผ่านธนาคารกรุงเทพเพื่อซื้อเสื้อที่ระลึกลายพระหัตถ์เฉลิมสิรินธรอักษรศิลป์เพื่อนำรายได้สร้างอาคารอเนกประสงค์ให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022184885 ครับพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
เมื่อไม่มองว่าจักรยานเป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ถนนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบรำคาญ สมมติว่าคุณเป็นฟลอยด์เมเวเทอร์เนี่ย
อืม
คุณรวยขนาดนั้นเนี่ย
อืม
ปาเกียวตอนนี้ก็รวยมากนะครับก็จะอยากมาชกกันเพื่อศักดิ์ศรีกันจริงๆเหรอ ถามจริง